โอ้โห ต้นคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆดูต้นคริสต์มาสของแม่ก้อยค่ะ แดงอมชมพูค่ะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เขาจะบานอยู่ประมาณนะคะ3 เดือนนะคะเพื่อนๆลองหามาปลูกกันดูนะคะ และระหว่างปีนะคะ ใบก็จะเป็นสีเขียวค่ะ พอหนาวอีกครั้งนะคะ ก็จะแดงๆสวยปิ๊งนะคะ โอ้เพื่อนๆจ๋าต้นกวางตุ้งค่ะโตแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าอาทิตย์2 อาทิตย์นี่ได้กินกันง่ายๆ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ใบเขียวใบใหญ่ แข็งแรงมากๆเลยค่ะอ้าวต้นผีเสื้อค่ะกำลังสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆกุหลาบที่แม่ก้อยตามหาค่ะกุหลาบไร้หนามค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โห แดงแทงใจเสมอเลยค่ะเพื่อนๆดู
นี่เขาฤาษีก็กำลังสวยค่ะเพื่อนๆจ๋าปลูกไว้ใต้ร่มไม้นะคะ ใต้ชายคาบ้านนะคะ สวยเสมอค่ะไม่เหี่ยวแห้งแล้วเพื่อนก็ฉีดน้ำแบบฉีดน้ำพุ่งแรงๆนะคะ เวลาเพื่อนๆรดเขาฤาษีนะคะ
ผักกาดค่ะผักกินใบก็กำลังน่ากินเลยค่ะเพื่อนๆหนาวๆนี้เพื่อนๆปลูกผักกินใบกันนะคะ นี่ต้นโตเร็วแข็งแรงมากๆค่ะอะไรขึ้นกับต้นพริกต้นนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเกิดอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ
เพื่อน
ยอดพริกของเราค่ะ ใบหงิกใบงอกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรง่ายๆนะคะ ในการเร่งดอกเร่งผลนะคะ ให้พืชของเรานะคะ งามสวยเสมอไร้โรคแมลง ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
วันนี้แม่ก้อยจะพาเพื่อนๆมาทำสูตรง่ายๆนะคะ ในการเร่งการเจริญเติบโต เร่งการติดดอกออกผลต้นไม้พืชผักของเราไร้โรคแมลงแบบง่ายๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้ค่ะ เป็นกระเทียมเลยนะคะ ป้องกันเชื้อราแบบธรรมชาติไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ดี เป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะคะ ด้วยกระเทียมเลยค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เป็นไข่ค่ะ ไข่1 ฟองนะคะ โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะ อันดับต่อไปค่ะเป็นผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เป็นเกลือนะคะ เพื่อนจ๋าซองนี้ค่ะ 1 บาทค่ะ ใช้ได้ตลอดเลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชผักค่ะ ผลไม้รสชาติดีค่ะ ด้วยเกลือกันเลยนะคะ อันดับต่อไปค่ะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเขียวเร่งการเจริญเติบโตนะคะ
เร่ง
เร่งรากได้เป็นอย่างดีนะคะ ต้นไม้พืชผักที่ปลูกใหม่ๆนะคะ เราใช้เครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะเขียวสดชื่นทันใจเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอันดับต่อไปค่ะ
ค่ะ
เป็นกะปินะคะ สารไตโคซานเร่งรากเร่งการออกดอกแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่ามีฟอสฟอรัสสูงเลยค่ะ
ไปค่ะ
เป็นนมจืดค่ะทำให้ผักหวานกรอบรสชาติดีนะคะ ผักแข็งแรงค่ะ เร่งการออกดอกแบบง่ายๆนะคะ ด้วยนมเลยนะคะ อันดับต่อไปค่ะ เป็นน้ำซาวข้าวสูตรพิเศษนะคะ เพื่อนจ๋าน้ำซาวข้าวสูตรพิเศษทำยังไงคะแม่ก้อยก็คือข้าวสารค่ะ1ถ้วยแล้วก็ตำใส่นะคะ เปลือกไข่ค่ะเพื่อนก็จะได้นะคะ น้ำซาวข้าวสูตรพิเศษแบบง่ายๆค่ะเร่งการติดดอก เปิดตาดอกพืชแบบง่ายๆนะคะ ด้วยน้ำซาวข้าวเลยค่ะ เพื่อนท่านไหนที่ปลูกไม้ดอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบนะคะ หรือไม้ที่เน้นสีต่างๆค่ะอยากให้สีสวยๆนะคะ เพื่อนๆใช้ น้ำซาวข้าวเลยค่ะ สีสวยถูกใจกันเลยค่ะ เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ สารไล่แมลงแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอันดับต่อไปค่ะ ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้มะพร้าวสับนะคะ บางท่านจะเรียกเป็นโคโค่พีชนะคะแม่ก้อยแช่น้ำไว้แล้วนะคะ1 คืนนะคะ ปรับปรุงสภาพดินแบบง่ายๆค่ะ รักษาความชุ่มชื้นที่หน้าดินแบบง่ายๆนะคะ ด้วยมะพร้าวสับเลยนะคะ เพื่อนท่านไหนมีขุยมะพร้าวมีฟางนะคะ มีแกบดิบนะคะใช้ได้เช่นกันนะคะเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ากระเทียมค่ะ1
เริ่ม
กำมือนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยตำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไล่มดไล่หนอนไล่เพี้ยแบบง่ายๆนะคะแมลงวันทองค่ะ เจอกระเทียมเข้าไปค่ะเพื่อนๆแบบหนีไกลเลยค่ะเพื่อนๆพอแหลกๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยโอ้แค่ตำก็กลิ่นฉุนค่ะเพื่อนๆไล่แมลงแบบง่ายๆทำให้พืชผักของเรานะคะ เขียวงามนะคะ ป้องกันเชื้อราแบบง่ายๆด้วยเทียมเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็เตรียมน้ำสะอาดมาเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณนะคะ1 ลิตรนะคะเพื่อนๆตักใส่น้ำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่
เตรียม
สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆนี่นักปลูกมือใหม่ค่ะทำไว้ใช้เลยค่ะเพื่อนๆไปเลยนี่นะคะ เร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆนะคะ เร่งรากได้ด้วยนะคะ ด้วยผงชูรสเลยค่ะเพื่อนๆเราใส่ลงไปค่ะ1 ช้อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปค่ะเป็นเกลือเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักของเรานะคะแล้วไล่มดไล่แมลงแบบง่ายๆด้วยเกลือเลยค่ะไปนะคะ1 ช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยไม้ไม่งามค่ะมีอาการเป็นกากๆจุดๆค่ะแม่ก้อยเสริมด้วยเกลือเลยค่ะเพื่อนๆใส่นมจืดลงไปเลยค่ะ1
เลย ขา
กล่องค่ะเพื่อนๆจ๋าหวานกรอบรสชาติดีค่ะ ดินที่บ้านหนูดินแข็งดินเป็นดานเลยค่ะแม่ก้อยแก้ไขง่ายๆด้วยนมจืดเลยค่ะเพื่อนๆไข่ 1 ฟองค่ะเพื่อนๆตอกเลยจ้า
เพื่อน
ต้นไม้ที่บ้านหนูค่ะไม่ติดดอกออกผลเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
จ้ะ
ของทุกอย่างค่ะมีอยู่ในครัวอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าโอเคเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเราใส่นะคะกะปินะคะ ไปปลายช้อนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็ขอเวลานะคะ
แม่จ๋า
ไปละลายน้ำก่อนนะไปละลายกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆที่ไม่ออกดอกแก้ง่ายๆด้วยกะปิกันเลยค่ะเพื่อนๆที่ใส่ลงไปเลยจ้า
จ๋า
ต่อไปนะคะเพื่อนๆใส่สิ่งนี้นะจ๊ะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 ฟ้าค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เร่งรากเร่งเขียวกันแบบง่ายๆใส่น้ำซาวข้าวลงไปเลยนะคะเร่งเขียวกันแบบง่ายๆค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ1
เพื่อน
ถึง 2 ลิตรนะคะ ได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยทำไว้เยอะค่ะเพื่อนๆผักเขียวกันแบบง่ายๆเลยเทใส่ลงไปเช่นกันค่ะ จ้าสุดยอดปุ๋ยที่ทำได้ง่ายๆค่ะข้าวสารกับเปลือกไข่ค่ะตำใส่ไว้ใช้กันเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูวิธีใช้แบบแรกเลยค่ะเพื่อนๆตักเลยค่ะ1 แก้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ใส่ไปในโคโค่พีชของเราเลยค่ะมะพร้าวสับของเราค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย เสริมวิตามินลงไปแบบง่ายๆเลยค่ะให้เป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ ในการปลูกพืชผักนะคะเป็นปุ๋ยเร่งรากฝอยกันแบบง่ายๆค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ
คะ
ตามลงไปอีก1 ฝาค่ะเพื่อนๆพืชงามเขียวเสมอออกดอกดีค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ กดลงไปอย่างนี้นะคะ นี่อันดับต่อไปค่ะสำหรับเพื่อนๆที่พบว่าที่สวนของเพื่อนๆนะคะ มีมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆพริกของหนูไม่งามค่ะมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างมากๆค่ะแม่ก้อยปลายใบหงิกงอบิดเบี้ยวนะคะใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆใช้แบบที่ฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆใส่น้ำลงไปนะคะน้ำ3ส่วนนะคะหัวเชื้อนะคะน้ำหมักกระเทียมนมของเราสูตรนี้ค่ะเพื่อนๆ1ส่วนนะคะเป็น1:3นะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะบำรุงพืชผักได้ด้วยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนที่จะไปฉีดพ่นนะคะสำหรับผักกินใบนะคะเพื่อนๆไปฉีดพ่นได้เลยนะคะเพราะว่านมนะคะเขาเป็นสารจับใบนะคะไล่แมลงแบบธรรมชาติอยู่แล้วนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะแม่ก้อยจะไปไล่มดไล่เพี้ยนะคะแม่ก้อยเพิ่มสิ่งนี้ลงไปนะคะแมลงที่ดื้อๆค่ะ กำจัดง่ายๆด้วยสิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆน้ำยาล้างจานใส่ลงไปค่ะ1ช้อนชาค่ะเพื่อนๆลงไปเลย ไล่มดไล่แมลงได้จริงไหมคะแม่ก้อยนี่เทสให้เพื่อนๆเห็นจะๆเลยค่ะนี่ <laughs> อยู่ที่พื้นอย่างนี้เลยค่ะสังเกตง่ายดีค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ นี่โอ้โห เพื่อนๆดู <laughs> แม่ก้อยยังไม่ทันนับเลยค่ะ เกลี้ยงเลยค่ะไม่เหลือค่ะที่เดินวนๆกันอยู่เมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเพียงแต่ไล่มดนะคะไล่ยุงไล่ปวกไล่เห็บไล่หมัดได้ด้วยนะคะเพื่อนฉีดพ่นเลยยุงค่ะเพื่อน อยากให้ต้นพริกงามๆนะคะไม่มีมดคันไฟมากวนนะคะเพื่อนๆจ๋าใช้สูตรนี้เลยนี่ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆฉีดพ่นลงดินด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะสีม่วงแม่ก้อยต้องฉีดพ่นไว้ค่ะเพื่อนๆเหมือนแบบมดเขารู้อะถ้าพริกของเรางามๆอะมาเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยฉีดพ่นลงดินเลยค่ะเพื่อนๆนี่พริกสวยน้ำหนักดีค่ะผิวมันเงางามจ้าสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่อยากให้กุหลาบสวยๆนะคะออกดอกดีนะเพื่อนๆต้องมาสังเกตตรงนี้นะคะกุหลาบของเพื่อนๆอ่ะอย่าให้มีอาการนะคะคือเพี้ยไฟมาลงอ่ะเพี้ยไฟมาลงจะเป็นยังไงคะแม่ก้อยคือปลายใบ ของกุหลาบของเพื่อนจะแบบบิดเบี้ยวโค้งๆเงี้ยแสดงว่าเขาเจอเพี้ยไฟแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องฉีดพ่นด้วยสูตรนี้ค่ะคือเขาเจอเพี้ยไฟมากไม่ได้ค่ะกุหลาบจะไม่ออกดอกค่ะเพื่อนๆสำคัญมากๆเลยเพี้ยไฟพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเน้นๆเลยค่ะบนใบนะคะใต้ใบเพื่อนๆช้อนอย่างนี้นะคะฉีดพ่นเลย อย่าโดนดอกนะคะเวลาเรามาฉีดพ่นสูตรไล่แมลงนะคะเพื่อนๆเน้นๆเลย รอบๆเลยค่ะเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้งามๆนะคะงามทนงามนานสีสวยต้นแข็งแรงค่ะเพื่อนๆใช้โคโค่พีชสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆสำคัญนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆเตรียมมานะคะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักที่เพื่อนๆมีอยู่ในบ้านนะคะเพื่อนๆโรยลงไปที่หน้าดินก่อนเลยนะคะนี่ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกของเราลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่มีจริงๆนะคะใช้เปลือกไข่ตำให้ละเอียดนะคะโรยลงไปได้เช่นกันนะคะงามนานแน่นอนค่ะสูตรนี้เลยใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ รอบๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ลืมรดน้ำต้นไม้ไม่ใช่ปัญหาค่ะเพื่อนๆต้นคริสต์มาสค่ะสวยมากๆค่ะลองหามาปลูกกันดูนะคะเพิ่มสีสันให้ในสวนให้กับเราค่ะกับพืชผักทุกชนิดนะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลผักกินใบค่ะต้นพริกต้นมะเขือใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆ และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะ ให้ได้ดูแลอยากให้เขียวให้งามนะคะ ใช้สูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ หัวเชื้อนะคะ สูตรนี้ค่ะเพื่อนๆเราใช้นะคะ1แก้วนะคะอยู่ที่200 มลนะคะ ต่อน้ำนะคะ10ถึง20 ลิตรนะคะ ได้เลยนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่แก้วนี้พืชผักงามทั้งสวนกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เทใส่ลงไปเลยจ้า และอันดับต่อไปนะคะเพื่อนๆใส่สิ่งนี้นะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเร่งเขียวกันแบบง่ายๆค่ะฝาค่ะ1ฝาต่อน้ำ10 ลิตรนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะแล้วเราก็มาดูวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนๆ1แก้วค่ะ1แก้วต่อ1กระถางได้เลยค่ะเพื่อนๆตักเลยบำรุงพืชผักกันแบบง่ายๆผักเขียวใบใหญ่นะคะ นี่หวานกรอบรสชาติดีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆลงดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะทางใบได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆราดเลย นี่ลูกสาวแม่ก้อยบอกว่าคุณแม่คะเหมือนกุหลาบเลยเขือที่บ้านไม่เขียวไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยโรคแมลงรุมเยอะค่ะแม่ก้อยขาใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเห็นผลมากๆไล่แมงหวี่ขาวนะคะ ที่มากวนต้นมะเขือของเพื่อนๆได้ด้วยนะ ราดรดทางดินเลยค่ะเพื่อนๆลืมนะคะฉีดพ่นด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นทางใบด้วยค่ะบนใบใต้ใบค่ะแมงหวี่ขาวนี่เยอะมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ต้นมะเขือค่ะแม่ก้อยเพิ่งเพาะค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นมะเขือเปราะเจ้าพระยาค่ะนี่ต้นเล็กๆกำลังน่ารักนะคะ สูตรนี้อ่อนโยนมากๆค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลย เร่งเขียวกันแบบง่ายๆค่ะ รับมะนาวค่ะ ดอกเยอะดอกตึมเต็มต้นนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ ปลูกมะนาวมานานแล้วค่ะแม่ก้อยยังไม่เคยได้กินผลเลยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆรดที่ชายพุ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าชายพุ่มอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนราดรดเลยเคล็ดลับนะคะ ผักงามโตเร็วค่ะเร่งการเจริญเติบโตแบบง่ายๆเร่งเขียวนะคะ ปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะราดรดเลยค่ะ ต้นพริกของเรากันเลยค่ะ เร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีนะคะ เร่งดอกกันแบบง่ายๆนะคะ ป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เลยราดรดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ราดรดเลย ต้นพริกที่บ้านไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ ยอดพริกของหนูค่ะหงิกงอมากๆเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติเลยค่ะเพื่อนๆสูตรที่ผสมกระเทียมอะค่ะเพื่อนๆนี่เน้นๆนะคะเพื่อนทางดินด้วยจ้าเร่งการเจริญเติบโตแบบง่ายๆนะคะ ปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยนะคะทำให้ดินร่วนซุยดีจ้าสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆมาดูเลยค่ะคะน้านะคะคะน้าหวานกรอบรสชาติดีค่ะ โตเร็วนะคะ หอมแดงไว้กินกันนะคะ เพื่อนจ้าทำกับข้าวได้สารพัดค่ะเพื่อนๆเอารสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ มะเขือใบใหญ่นะคะ ใบงามนะคะ ไม่มีแมงหวี่ขาวมากวนค่ะเพื่อนๆ รดลงดินด้วยนะคะเพื่อนๆต้นผีเสื้อกำลังงามๆค่ะเพื่อนๆรดเลย ไม้ดอกจ้าไม้ดอกก็เน้นๆเลยค่ะ ลงดินนะคะเพื่อนจ๋าอย่าโดนดอกค่ะ ต้นนางกวักค่ะกำลังงามๆเลยค่ะเพื่อนๆราดรดเลย ราดรดให้ชุ่มเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ ใบเขียวใบใหญ่จ้างามสวยทนสวยนานค่ะเพื่อนๆราดรดเลย
ขอให้มีความสุขในการปลูกกันทุกคนนะคะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะนี่ข้าวโพดค่ะเพื่อนๆกำลังงามๆเลย